น้ำยาทำความสะอาดรองเท้า Birkenstock ในขวดเดียว โดยน้ำยานี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบโฟมนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆ ก็คือบีบลงไปบนบริเวณที่มันสกปรกและเราอยากทำความสะอาดครับ จากนั้นก็ใช้แปรงขัดไปบริเวณนั้นนะครับ โดยลักษณะของแปรงเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับคราบหนักหรือว่าคราบเบานะครับ ถ้าเกิดเป็นคราบเบานะครับก็จะใช้แปรงขนอ่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคราบที่หนักมากก็จะใช้แปรงที่มีขนแข็งขึ้นมานะครับ ขัดไปเรื่อยๆ หลาย ๆ ทิศทางนะครับ คล้ายๆ กับการที่เราแปรงฟันนะครับ เมื่อเห็นว่าแปรงมันดำนะครับ ก็เอาไปล้างนะครับ เพื่อให้มันสะอาดขึ้นนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการเช็ดด้วยผ้าสะอาดนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำล้างนะครับ เพราะเป็นน้ำยาแบบซักแห้งนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่ยังมีคราบสกปรกฝังอยู่นะครับ ก็ทำการขัดอีกรอบได้เลยครับ ใช้ขั้นตอนเหมือนเดิมง่ายๆนะครับ 3 ขั้นตอน ฉีด ขัด แล้วก็เช็ดนั่นเองครับ โดยน้ำยานี้นะครับก็จะสามารถทำได้ทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้น หรือแม้แต่หนังที่คาดอยู่ด้านบนนั่นเองครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อน้ำยา หรือว่าสนใจส่งให้เราซักนะครับ ก็สามารถทักที่ DM ได้เลยครับ